APS Underwater Assault Rifle APS มันเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมใต้น้ำที่มีการประจำการกับทางกองทัพเรือโซเวียตในช่วงกลางทศวรรษที่ 1970 ออกแบบและพัฒนาขึ้นมาเพื่อการต่อสู้ใต้น้ำโดยเฉพาะ พบเห็นการใช้งานได้โดยเหล่ามนุษย์กบ แถมมันยังพบเห็นการใช้งานโดยหน่วยคอมมานโดทางเรือ หน่วยสเปซนาร์และหน่วยรบพิเศษอื่นๆด้วยเช่นกัน ก่อนจะเข้าสู่ประวัติความเป็นมาของเจ้า APS ผู้บุกเบิกปืนไรเฟิลจู่โจมใต้น้ำเราคงต้องย้อนกลับไปก่อนที่จะมีมันกันสักนิด ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1960 ช่วงนั้นได้เข้าสู่ช่วงสงครามเย็น 10 กว่าปีแล้ว ทางฝั่งโซเวียตและทางเนโตได้มีการแข่งขันกันในทุกๆด้าน หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องแสนยานุภาพทางการทหาร การชิงความได้เปรียบกันในระหว่างสงครามที่ไม่รู้ว่าพายุลูกใหญ่จะระเบิดขึ้นมาเมื่อไหร่ จัดว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง เหตุนี้เองในเรื่องการพัฒนาแสนยานุภาพทางการทหารจัดเป็นเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่อง ช่วงนี้มันจัดเป็นก้าวสำคัญในวงการอาวุธมากๆ เราจะสังเกตได้ว่าอาวุธแปลกใหม่ต่างๆที่พบเห็นถึงปัจจุบันนั้นไม่เกิดมาในช่วงสงครามก็เกิดมาในช่วงสงครามเย็นนี่แหละครับ และเรื่องการต่อสู้ใต้น้ำ การแทรกซึมทำลาย หรือการจัดการข้าศึกใต้น้ำนั้น ก็จัดเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่น้อย จะทำอย่างไรให้สามารถต่อสู้ใต้น้ำได้เหมือนกับสู้บนบก เนื่องจากหากนำกระสุนที่ใช้งานทั่วๆไปไปยิงในใต้น้ำแล้วนั้น กระสุนมาตรฐานที่ใช้งานทั่วไปนั้น เมื่อทำการยิงใต้น้ำมันจะมีระยะยิงแค่เพียง 2-3 เมตรเท่านั้น แถมกระสุนจะสูญเสียพลังทำลายล้างไปมากในเรื่องความแม่นยำก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึง วิถีกระสุนไม่สามารถคาดการได้ ในเรื่องความปลอดภัยก็ถูกตัดออกไปด้วยเช่นกัน ต่างจากปืนฉมวก ธนูและหน้าไม้ที่ถึงแม้ระยะยิงจะไม่เท่าบนบก แต่มันก็สามารถยิงได้อย่างแม่นยำและพลังในการเจาะทะลุทะลวงก็เยอะเอาการตามหลักการไหลอุทกพลศาสตร์ขณะเดียวกันภัยคุกคามจากเหล่านักประดาน้ำต่อสู้และมนุษย์กบที่เข้าโจมตีฐานทัพเรือต่างๆก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ แถมเหล่าโจรสลัดก็จัดว่าเป็นปัญหาเช่นกัน มันจึงทำให้หลายๆประเทศเริ่มมีแนวคิดการพัฒนาอาวุธเพื่อการต่อสู้ใต้น้ำโดยเฉพาะขึ้นมา ในช่วงนั้นก็จะยกตัวอย่างเช่น MK1 Underwater Defense Gun จากทางสหรัฐอเมริกา และ Heckler & Koch P11 จากทางค่าย HK เยอรมนี ในช่วงนั้นวิธีการป้องกันเหล่ามนุษย์กบที่เข้ามาโจมตีฐานทัพของทางสหภาพโซเวียตก็คือการส่งหน่วยเฝ้าระวังหรือมนุษย์กบด้วยกันเข้าไปต่อสู้ ซึ่งหน่วยนี้จะใช้ปืนไรเฟิลจู่โจมตระกูล AK ติดดาบปลายปืนเท่านั้น เหล่าหน่วยเฝ้าระวังจะใช้งานปืนตระกูล AK เพื่อการต่อสู้เหนือน้ำหรือบนบกเท่านั้น ส่วนการต่อสู้ใต้น้ำที่มีประสิทธิภาพอย่างเดียวก็คือ การใช้ดาบปลายปืนที่ติดอยู่กับตัวปืนเข้าต่อสู้ระยะประชิด จนมาในช่วงต้นทศวรรษที่ 1970 ทางโซเวียตจึงได้มีแนวคิดพัฒนากระสุนและปืนใหม่ขึ้นมา เพื่อนำมันมาใช้งานในการต่อสู้ใต้น้ำนั่นเอง ทางโซเวียตได้จัดลำดับความสำคัญของโครงการนี้เป็นโครงการลับสุดยอด ถึงขั้นที่ว่าทางฝั่งตะวันตกไม่ทราบการมีอยู่ของโครงการนี้สักเท่าไหร่ จนในเวลาต่อมาไม่นาน 1 ปีถัดมา ทางโซเวียตก็ได้มีการประจำการเจ้า SPP-1 เข้ามาใช้งาน ตัวปืนเป็นแบบหักลำ 4 ลำกล้อง รองรับกระสุนลูกดอก 4.5 มิลลิเมตร SPS แต่ต่อมาไม่นานก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่า ตัวปืนสามารถใช้งานได้ในระยะใกล้เท่านั้น มันไม่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะยิงระยะไกลออกไป ด้วยเหตุนี้เองวลาดิเมียร์ ซิโมนอฟจากทางทูล่าอาร์มแพลนเขาจึงได้รับหน้าที่ในการพัฒนาปืนไรเฟิลจู่โจมใต้น้ำ ในการนี้ขนาดลำกล้องที่เขาเลือกใช้งานจะอยู่ที่ 5.66 มิลลิเมตร MPS มีการใช้งานลูกดอกแทนกระสุนที่พบเจอทั่วไป เฉพาะลูกดอกของมันมันจะมีความยาวอยู่ที่ 120 มิลลิเมตร ซึ่งหากรวมกับปลอกกระสุนแล้ว มันจะมีความยาวโดยรวมมากถึง 150 มิลลิเมตร ตัวปืนและแมกกาซีนจะดูแปลกตาสักนิด เนื่องจากกระสุนที่ใช้งานมันมีความยาวมาก ทางผู้ออกแบบได้ออกแบบให้กระสุนมีความทนทานต่อน้ำและการกัดกร่อนจากน้ำได้ด้วยเช่นกัน เวลาผ่านไปไม่นาน ตัวปืนและกระสุนลูกดอกในโครงการลับนี้ มันก็ประสบความสำเร็จเตรียมทำการทดสอบตัวปืนต่อไป เมื่อทำการทดสอบตัวปืนต้นแบบกับกระสุนลูกดอกก็พบว่า ลูกดอกที่พุ่งออกไปนั้นมันมีความแม่นยำที่ใช้ได้ พลังทำลายล้างและระยะยิงหวังผลก็สูงขึ้นหากเปรียบเทียบกับกระสุนทั่วไป โดยระยะยิงหวังผลจะลดลงตามความลึกน้ำดังนี้ ความลึกเมื่อทำการยิง 5 เมตร ระยะยิงหวังผลอยู่ที่ 30 เมตร ความลึก 20 เมตร ระยะยิงหวังผล 20 เมตร และความลึก 40 เมตร ระยะยิงหวังผลจะอยู่ที่ 11 เมตร ในเรื่องพลังทำลายล้าง เมื่อทำการทดสอบตัวปืนต้นแบบรุ่นใหม่นี้ กับกระสุนลูกดอก 5.66 คาลิเบอร์ก็พบว่า เมื่อทำการยิงตัวลูกดอกสามารถเจาะชุดประดาน้ำได้อย่างง่ายดาย แถมเมื่อทำการทดสอบยิงใส่แผ่นแก้วอินทรีหรือแผ่นอะคริลิกหนา 5 มิลลิเมตรที่เปรียบเสมือนกระจกหน้ากากดำน้ำก็พบว่า ลูกดอกก็สามารถเจาะทะลุได้อย่างง่ายดายเช่นกัน สรุปได้ว่าตัวปืนต้นแบบรุ่นนี้มันสามารถใช้งานได้ดีในการต่อต้านข้าศึกใต้น้ำระยะยิงหวังผลที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นมันอาจจะดูฟังไม่มากนัก แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับวิสัยทัศน์ใต้น้ำแล้วก็จัดว่าเพียงพอต่อการใช้งาน แถมในช่วงปฏิบัติภารกิจใต้น้ำช่วงสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย ก็สามารถใช้งานตัวปืนต้นแบบรุ่นนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกัน จนมาในช่วงกลางทศวรรษที่ 1970 ทางโซเวียตก็ได้มีการประจำการตัวปืนไรเฟิลจู่โจมใต้น้ำในที่สุดกลายมาเป็นเจ้า Avtomat Podvodny Speciale หากย่อก็จะเป็น APS นั่นเอง อ่านผิดต้องขออภัยนะครับ เตรียมจัดหาให้เหล่ามนุษย์กบเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและหน่วยรบพิเศษได้ใช้งานต่อไป ช่วงนี้ทางฝั่งตะวันตกก็ไม่ทราบการมีอยู่ของมันเช่นเคย ระบบการทำงานของเจ้า APS นั้น มันเป็นปืนที่มีระบบการทำงาน เป็นระบบการทำงานแบบแก๊สไหลกลับ Gas Operate เลือกปรับโหมดการยิงได้แบบ Selective Fire มี 3 โหมดให้ได้เลือกปรับก็คือ โหมดห้ามไกโหมดยิงทีละนัด และโหมดยิงอัตโนมัติเต็มรูปแบบ คันปรับโหมดการยิงจะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวปืน ปรับโหมดการยิงได้ด้วยนิ้วหัวแม่มือทำการยิงขณะลูกเลื่อนเปิด สามารถทำการยิงได้ทั้งใต้น้ำและบนบก ถึงแม้ว่าในการยิงบนบกนั้นจะแทบใช้งานไม่ได้ก็ตาม โดยเจ้า APS แต่ละชุดที่ทางผู้ผลิตผลิตให้กับทางกองทัพนั้น ตัวปืนแต่ละกระบอกจะมาพร้อมกับแมกกาซีนจำนวน 2 อัน และดาบปลายปืนอีก1เล่ม ตัวพานท้ายผลิตขึ้นมาจากเหล็กโครงสามารถยืดหดได้ ศูนย์เล็งผลิตขึ้นมาจากเหล็กเช่นกัน ไม่สามารถปรับระยะเล็งได้ ในช่วงที่มีการประจำการเจ้า APS นั้น มันเป็นช่วงเวลาไล่เลี่ยกับที่ทางกองทัพโซเวียตประจำการเจ้า AK-74 เป็นปืนไรเฟิลจู่โจมมาตรฐานของทางกองทัพ ตัวปืนมีการใช้งานต่างกัน แต่หากเปรียบเทียบเรื่องน้ำหนักตัวปืนเปล่าแล้วนั้น เจ้า APS มันจะมีน้ำหนักเบากว่าเจ้า AK-74 อยู่นิดๆเช่นกัน อยู่ที่ 3 กิโลกรัมหรือ 6 ปอนด์ ส่วนเจ้า AK-74 มันจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 3.07 กิโลกรัม ในเรื่องการออกแบบเจ้า APS นั้นก็จัดว่าเป็นข้อถกเถียงไม่น้อย ตัวปืนถูกออกแบบขึ้นมาไม่น่าใช้งานสักเท่าไหร่ หลายๆส่วนดูไม่เรียบร้อย ดูแปลกตาหากเทียบกับเจ้า AK-74 แต่เจ้า APS มันกลับใช้งานใต้น้ำได้ดีเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าเจ้า APS มันจะใช้งานใต้น้ำได้ดี แต่ตัวปืนมันก็ถูกออกแบบขึ้นมาให้ใช้งานใต้น้ำได้เท่านั้น ข้อด้อยของมันจึงเป็นเรื่องการใช้งานมันบนบกแทน ตัวปืนแทบจะไม่สามารถใช้งานบนบกได้ เมื่อทำการทดสอบการยิงเจ้า APS บนบกก็พบว่าตัวปืนแทบจะไม่สามารถใช้งานได้ ความแม่นยำและพลังทำลายล้างต่ำมาก แถมเรื่องความปลอดภัยก็ยิ่งติดลบ ส่วนเรื่องการใช้งานเจ้า APS เมื่อทำการยิงบนบก มันจะกลายมาเป็นปืนที่มีอายุการใช้งานสั้นมากๆ ตัวลำกล้องเสื่อมสภาพทันทีเมื่อทำการยิง ทางผู้ผลิตก็ได้คิดส่วนนี้ไว้แล้วด้วยเช่นกัน คุณสมบัติที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างก็คือ หากผู้ใช้งานต้องการใช้งานเจ้า APS บนบก ตัวปืนมันก็สามารถถอดเปลี่ยนลำกล้องไปใช้งานลำกล้องของเจ้า AK-74 ได้ ซึ่งเมื่อเปลี่ยนลำกล้องแล้วเจ้า APS มันก็จะสามารถใช้งานคู่กับกระสุนขนาด 5.45 คูณ 39 มิลลิเมตรที่เป็นกระสุนคู่กับเจ้า AK-74 ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้รับความนิยมเนื่องจากความยุ่งยากก็ตาม ด้วยเหตุผลเหล่านี้ก็จัดได้ว่ากระสุนลูกดอกกับเจ้า APS มันแทบจะใช้งานไม่ได้หากยิงบนบก มันจึงทำให้หน่วยคอมมานโดทางเรือและเจ้าหน้าที่กองทัพเรือ มนุษย์กบรวมถึงหน่วยรบพิเศษที่ทำภารกิจสะเทินน้ำสะเทินบกทางใต้น้ำและเหนือน้ำนั้นมักจะพกปืนกระบอกที่ 2 เป็นปืนไรเฟิลจู่โจมมาตรฐานสำหรับใช้งานบนฝั่งหรือบนเรือนั่นเอง จนมาในปีคริสตศักราช 1993 เจ้า APS มันก็ถูกเปิดตัวต่อสาธารณชนครั้งแรกในที่สุด เปิดตัวขึ้นมาเพื่อการส่งออกอาวุธ จนมาในช่วงปลายทศวรรษที่ 1990 หลังจากที่ทางโซเวียตล่มสลายลง บวกกับเหล่ามนุษย์กบและบรรดาหน่วยรบพิเศษต่างๆ ที่มีภารกิจต่อสู้ทั้งบนบกและใต้น้ำในภารกิจเดียวกัน จำเป็นต้องพกปืน2กระบอก ก็จัดว่าเป็นเรื่องยุ่งยากที่ต้องแก้ไขให้ได้ ทางรัสเซียก็ได้มีโครงการนำเจ้า APS มาพัฒนาต่อยอด พยายามให้ตัวปืนมันครบจบในกระบอกเดียว ยิงได้ทั้งใต้น้ำและบนบกช่วยอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่ ในการนี้ผู้ที่รับผิดชอบในการพัฒนาก็คือทูล่าอาร์มแพลนเจ้าเก่าเจ้าเดิม ทางผู้พัฒนาได้ออกแบบตัวปืนใหม่ให้ตัวปืนสามารถใช้งานได้ทั้งใต้น้ำและบนบก โดยไม่ต้องเปลี่ยนลำกล้องและชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องอื่นๆเลย จนมันกลายมาเป็นเจ้า ASM DT Underwater Assault Rifle รุ่นทดลอง ตัวปืนสามารถใช้งานแมกกาซีนได้ทั้ง 2 แบบ ทั้งแมกกาซีนกระสุนลูกดอก และแมกกาซีนมาตรฐานของเจ้า AK-74 ที่รองรับกระสุนขนาด 5.45 คูณ 39 มิลลิเมตร ในเรื่องประสิทธิภาพการยิงใต้น้ำนั้น เมื่อทำการทดสอบก็พบว่าเจ้า ASMDT มันมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับเจ้า APS รุ่นก่อน แถมทางรัสเซียก็ได้ออกมาเคลมด้วยว่าระยะยิงหวังผลของเจ้า ASMDT เมื่อทำการยิงบนบกนั้น มันจะมีระยะยิงหวังผลอยู่ที่ 150 ถึง 200 เมตร ใกล้เคียงกับเจ้า AKS 74U ที่เป็นปืนเล็กสั้นจู่โจมร่างอัปเกรดมาจากเจ้า AK74 แต่ก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น ผู้ใช้งานจำเป็นต้องเปลี่ยนแมกกาซีนทุกครั้งเมื่อทำการยิงใต้น้ำและบนบก ถึงแม้ว่าความยุ่งยากจะน้อยลง แต่ยังไงยังไงก็ยังดูยุ่งยากอยู่ดี จนต่อมาไม่นานในช่วงประมาณปีคริสตศักราช 2000 หลังจากที่ทางรัสเซียพัฒนาปืนไฮบริดรุ่นต้นแบบอย่างเจ้า ASMDT ไป ปัญหาหลักๆในการใช้งานเจ้า ASMDT ก็คือ ตัวปืนมันยังใช้กระสุนลูกดอกที่ออกแบบขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อการยิงใต้น้ำ มันจึงทำให้ชุดลูกเลื่อนและชิ้นส่วนต่างๆ มีความยาวเกินไป ระบบฟีดกระสุนมีความซับซ้อน แถมเมื่อลองใช้งานจริงๆ ก็พบว่าเจ้า ASMDT มันไม่เหมาะกับการต่อสู้สะเทินน้ำสะเทินบกสักเท่าไหร่ จนในเวลาต่อมาไม่นานทางศูนย์พัฒนาอาวุธ KBP จากทางรัสเซียก็ได้มีแนวคิดการพัฒนาตัวปืนต้นแบบและกระสุนใหม่ เพื่อให้สามารถใช้งานได้ทั้งบนบกและใต้น้ำขึ้น จนในเวลาต่อมาก็ได้กำเนิดกลายเป็นกระสุนขนาด 5.45 คูณ 39 มิลลิเมตร PSP และเจ้า ADS Amphibious Rifle ในปีคริสตศักราช 2006 ทางประเทศจีนก็ได้มีการพัฒนาตัวปืนไรเฟิลที่สามารถยิงใต้น้ำออกมาด้วยเช่นกัน นามว่า QBS 06 ซึ่งมันก็คือเจ้า APS ร่างสำเนานั่นเอง ตัวปืนรองรับกระสุนขนาด 5.8 คูณ 42 มิลลิเมตร เพียงแต่ว่าหัวกระสุนจะเป็นลูกดอกสำหรับการยิงใต้น้ำแทน ครับก่อนลากันไป ยังไงก็ขอรบกวน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ